วันนี้ฝนแรงสุดๆ ห้าสิบสี่ จังหวัดรับมือ เริ่มตกบ่ายถึงค่ำ เตือนฝนตกหนักมาก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายน ลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำพายุ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายนในช่วงเที่ยง ในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ วันล่วงหน้า คาดการณ์ฝนในเดือนนี้ และในด้านของการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนเปอร์เซ็นต์ของฝนในวันนี้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ จากโมเดลที่คาดการณ์พยากรณ์ฝน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาหลายพื้นที่ก็จริงนะครับ แต่พื้นที่ฝนที่ตกจริงในขณะนี้มีเพียงส่วนน้อย แทบจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลยนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่อีสาน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลาง แทบจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเลย จากภาพดาวเทียมที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นการโชว์ในด้านของฝนและเมฆที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนตั้งแต่เมื่อวานนี้ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เมฆมีการกระจายตัวบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน แต่ความชื้นและปัจจัยที่นำฝนเข้ามายังไม่มีมาก เนื่องจากร่องมรสุมก็ค่อยๆขยับลงมา แต่ขยับลงมาไม่ต่ำมากนักนะครับ พัดผ่านบริเวณพื้นที่ลาวทางตอนบน เวียดนามทางตอนบน และบางส่วนของเหนืออีสานทางตอนบน บวกกับในช่วงนี้เป็นช่วงของสภาวะฝนทิ้งช่วง ในหลายพื้นที่จึงยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลย บางพื้นที่ที่มีฝน โดยส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนใหญ่เลยเห็นจะเป็นฝนเล็กน้อย และบางทีมืดครึ้มมา เมฆแหวกข้างแหวกหน้าแหวกหลังอ้อมไปอ้อมมาแต่ก็ไม่ตก บางพื้นที่ตกจริงแต่ปริมาณน้ำไม่ได้นะครับ พอฝนตกลงมาหน่อย พอเปียกพอชุ่ม แต่วันต่อมาก็เริ่มมีแดดจัดเข้ามา น้ำก็เริ่มเหี่ยวแห้ง ไม่พอมีน้ำในการทำเกษตรกรรมไม่พอน้ำขัง มีความชุ่มชื้นก็จริงแต่แสงแดดที่แรงในช่วงนี้ก็จะแผดเผาน้ำให้ระเหยออกไปหมด ดังนั้นแทบจะไม่มีน้ำในการทำเกษตรกรรมเลยนะครับในหลายพื้นที่ แอดมินแนะนำให้เจาะบาดาลเลยนะครับ เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไป ถ้าในช่วงวันที่ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด มิถุนายน ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองตามที่คาดการเอาไว้ ซึ่งคาดว่าในเดือนนี้โมเดลฝนมากสุดจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน และหลังจากนี้ไปนะครับโมเดลยิ่งโชว์ฝนน้อยกว่านี้อีก โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน จนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอีก โมเดลโชว์ฝนนะครับ แต่จะไม่โชว์มากเท่ากับในรอบนี้ และนะครับถึงแม้ว่าจะโชว์ขึ้นมาบ้างแต่คาดว่าใกล้วันฝนก็จะค่อยๆสลายหายโมเดลก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับสภาวะของฝนทิ้งช่วงที่เราจะเริ่มก้าวเข้าสู่สภาวะฝนทิ้งช่วงตั้งแต่กลางเดือนนี้มิถุนายนจนถึงกลางเดือนหน้ากรกฎาคมซึ่งในหลายพื้นที่ก็เริ่มบ่นกันเข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสาน ที่เห็นได้ชัดเจนนะครับส่วนภาคตะวันออกภาคเหนือก็มีบางพื้นที่และภาคใต้ในหลายพื้นที่เลยนะครับยังคงรอฝนในการทำเกษตรกรรม แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายนถึงแม้ว่าจะพอมีลุ้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวก็จริงนะครับ แต่คาดว่าใกล้วันในด้านของความชื้นที่มีน้อยนิด ก็อาจจะไม่สามารถก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่โชว์ในโมเดลในขณะนี้ได้นะครับ ดังนั้นก็ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตเป็นวันๆไปเพราะฝนน้อยมากจริงๆหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ใครที่วางแผนจะทำเกษตรกรรมให้รีบเจาะน้ำบาดาลกันเอาไว้เลยนะครับเพราะฝนน้อยมากจากโมเดลคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจยอมรับสภาพของความเป็นจริงในช่วงนี้ ซึ่งนะครับในวันนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์อากาศในเรื่องของฝนเอาไว้ ฝนก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุดอยู่ที่ภาคเหนือก็ไม่ได้ตกในทุกจังหวัดไม่ได้ตกในทุกพื้นที่ก็จะเน้นไปทางฝั่งตะวันตกรวมถึงทางตอนบนๆหน่อย ส่วนทางฝั่งล่างของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเลยรวมถึงภาคเหนือทางตอนบนในบางจังหวัดบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในบางพื้นที่นะครับ เอฟ ซี ก็ได้รายงานสภาพอากาศเข้ามาว่าฝนไม่ตกเลยก็มีนะครับ ส่วนพื้นที่นอกจากภาคเหนือแล้วอีสานกลางตะวันออกกรุงเทพจะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และฝั่งตะวันออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่จนถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนแนวของร่องมรสุมพาดผ่านนะคะไม่ต้องแปลกใจทำไมแอดมินแจ้งเตือนฝนทิ้งช่วงฝนแล้งจึงยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ก็พื้นที่ที่คุณอยู่อยู่บริเวณพื้นที่แนวร่องมรสุมนะครับที่ฝนจะตกดีรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พาดผ่านในบางพื้นที่จังหวัดที่นำความชื้นเข้ามาได้ก็จะมีฝนมากหน่อยกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบส่วนมากเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบส่วนมากจังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ